เป็นหนังสยองขวัญหนังผีนะครับหนังผี ที่มีเขาเรียกว่า มีแนวคิดบางอย่างที่จะสื่อสารกับคนดูนะครับในเรื่องของการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันความมุ่งมั่นที่จะทำอะไรบางอย่างแต่ว่าบางทีความมุ่งมั่นของเราอาจจะไปกีดกันความมุ่งมั่นของอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้เกิดความขัดแย้งเกิดการต่อสู้เกิดขึ้นครับก็เป็นหนังผีที่ คิดว่าจะให้ ข้อคิดและอะไรบางอย่างกับคนดูครับ
การนำเสนอเรื่องราวนี้ เป็นยังไง
เอาหญิงต้องเป็นเรื่องราว
เอาพูดเถอะค่ะ พี่เป็นผู้กำกับพี่พูดหน่อยค่ะ
อ๋อครับผม ก็อยากเสนอมุมมองของนักแสดงก็คือ หนังเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่อย่างที่บอกไม่ใช่แค่เป็นหนังผีนะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของความตกใจน่ากลัวอย่างที่เราดูทั่วไปนะครับเราก็จะพยายามจะพูดถึงวัยรุ่นยุคนี้นะครับวัยรุ่นที่สิ่งที่เขาใฝ่ฝันความฝันของเขาความต้องการในการใช้ชีวิตของพวกเขาเป็นยังไงนะครับผ่านตัวละครน้องๆทุกคนแล้วก็โดยที่มีตัวละครที่เป็นแม่ที่เป็นเหมือนสิ่งที่เป็นยุคของคนอีกยุคนึงที่มีความเห็นแตกต่างกันแล้วเขาก็จะเกิดความขัดแย้งกันเราก็จะสะท้อนเรื่องราวของความคิดของเด็กยุคปัจจุบันให้สังคมได้รับรู้ครับ
อ่ะพี่หญิงค่ะรับบทเป็นใครคะในเรื่องนี้
เป็นครูพี่วันค่ะ ค่ะ
ตามโปสเตอร์เลยรับบทเป็น
เป็นสิ่งลี้ลับค่ะ ใช่
<laughs> เราไม่กล้าพูดว่าเป็นผี
จูน inner ยากนิดนึงในชีวิตยังไม่เคยเป็นสิ่งลี้ลับเหมือนกันแต่ว่า เราก็มีความเชื่อในเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะหมายถึงว่าเราก็เชื่อว่าแบบจิต ที่ผูกอยู่กับความอาฆาตอะไรเงี้ยก็จะวนเวียนไม่ได้ไปไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าหลักๆคือตัวละครพี่วันเนี่ยจริงๆ ก่อนจะมาเป็นสิ่งลี้ลับเนี่ยเขาก็ต้องเป็นมนุษย์ก่อนดังนั้นความต้องการของเขาที่จะอยากให้ คนที่เป็นนักศึกษาหรือนักเรียนของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จอะอย่างว่ามันเป็นจุดมุ่งหมายนึงซึ่งมันเกิดจากความรักและความหวังดีนะคะมันไม่ใช่ว่าแบบจะเป็นคนที่คาดหวังหรือว่าแบบมีแต่เรื่องของความเป็น devil ซะอย่างเดียวมันมีความเป็น angel ด้วยซึ่งเป็นตัวละครที่ก็ท้าทายหญิงเหมือนกันนะเพราะว่าปกติคือหญิงก็เป็นคนที่เล่นหนังผีมาหลายเรื่องแล้วเหมือนกันมีหลายรูปแบบมากๆค่ะแต่ว่าอันนี้ก็ได้มี part ของความเป็นมนุษย์มากขึ้นอันนั้นก็ได้ทำการบ้านค่อนข้างเยอะกว่าเรื่องอื่นๆที่เคยผ่านมาอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ร่วมงานกับน้องๆ gen ใหม่ด้วยอะไรเงี้ยอย่างแบงค์นะคะ
ครับก็ฝากตัวด้วยนะครับ
แล้วก็ น้องๆน้องๆทุกคนก็คือทำการบ้านในการเป็นนักแสดงดีมากบางคนเล่นเรื่องแรก ก็เซอร์ไพรส์เราเหมือนกันว่าเขาทำได้กันขนาดนี้ก็อยากให้ได้มาดูน้องๆด้วยค่ะ
ครับ
อย่างแบงค์นะคะรับบทเป็นใครยังไงคะในเรื่องนี้
แบงค์รับบทเป็นดนัยครับเป็นเด็กนักเรียนครับก็มามีโอกาสได้มาเรียนกับพี่วันครับ ใช่
แล้วเจอ อีกอะไรกับพี่วันบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วพอเรามาเรียนกับพี่วันนะครับพี่วันเขาก็มีหน้าที่เป็น Tutor นะครับให้เราเนี่ยเหมือนอย่างที่ คุณพ่อคุณแม่คาดหวังเขาก็จะบอกคุณครูว่าอยากให้ลูกสอบติดนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับพี่วันก็ทำหน้าที่ของพี่วันแต่เพียงแค่ว่าแต่ในความหวังดีตรงเนี้ยครับอาจจะมีผิดพลาดอะไรบางอย่างในการสื่อสารทั้งพ่อแม่ก็หวังดีกับลูกอยากให้ลูกสอบติด พี่วันก็อยากให้นักเรียนสอบติดแต่ทีเนี้ยมันมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารมันก็เลยเป็นบ่อเกิดของปัญหาของเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับใช่
มาที่ฝั่งนี้บ้างค่ะยังไงคะเรื่องนี้รับบทเป็นใครยังไง
ค่ะก็น้ำฝนนะคะก็รับบทเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะก็เป็นคุณแม่ที่ แค่ถ้าถามว่าในช่วงของการต่อสู้ของคุณแม่อะค่ะเราก็มีสิ่งที่เราผิดพลาดเพราะฉะนั้นเมื่อเราผิดพลาดแล้วเราก็เลยใส่ทุกอย่างไปที่ลูก ซึ่งมันเป็นความรักอะค่ะเป็นความปรารถนาดีแล้วก็เป็นความหวังที่สุดตัวของลูกเองอะเขาก็เข้าใจในความรักตรงนี้แต่สิ่งหนึ่งที่ฝนรู้สึกชอบมากๆเลยคือการต่อสู้ของเรา การต่อสู้ของแม่ที่จะนำให้ชีวิตครอบครัวไปในทางที่ดีในขณะเดียวกันลูกเองก็มีความต่อสู้ที่จะ พิสูจน์ให้คุณแม่เห็นว่าสิ่งที่เขาคิดและสิ่งที่เขาสู้อยู่มันไม่ได้แตกต่างไปจากที่แม่เห็น นี่คือสิ่งที่ทำให้แบบในความเป็นคุณแม่แล้วก็ลูกเป็นคู่ขนานที่เราไม่รู้ว่าภาพตรงนั้นเราจะเจอกันเมื่อไหร่ซึ่งหนังจะเล่าไว้ซึ่งตรงนี้มันเป็นความแบบความสนุกมากที่เรารู้สึกว่า สุดท้ายแล้วอะความคิดที่เราคิดว่าใช่คิดว่าถูกคิดว่าต้องเป็นแบบนี้แหละแล้วมันจะใช่ เรายอมรับและจำนนในสิ่งที่ลูกๆเขาสู้ค่ะ
ทางฝั่งของลูกๆบ้างค่ะ แก๊งน้องๆตอนนี้
อะไรค่ะ
เอ่อ
ค่ะ อยู่ไกลแม่มากเลยขอโทษทีค่ะ
<laughs> อะไร
ก็รับบทเป็นเบลนะคะ
ลูกสาว
ก็เบลจะเหมือนเป็นหนึ่งในความคาดหวังของครอบครัวเราและกันของคุณแม่นะคะ ที่คุณแม่ก็วางไว้ว่าอยากให้เราแบบว่าประสบความสำเร็จเรียนสูงหรือว่าแบบเป็นเจ้าคนนายคนอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเบลเนี่ยจะเป็นคนที่คิดในกรอบตลอดเวลาจะต้องเรียนดีทำดี แล้วก็พวกแบบว่าความคาดหวัง
อืมได้ดั่งใจ
ปัจจัยใช่ปัจจัยหลาย ๆ อย่างก็ทำให้เบลเป็นตัวละครที่ค่อนข้างกดดันตัวเองตลอดเวลานะคะว่าเราจะต้องเรียนดีเราจะต้องเก่งและก็ไม่ค่อยพอใจกับผลงานที่ผ่าน ๆ มาของเบลอยู่แล้วด้วย ก็เลยต้องไปพึ่งสิ่งลี้ลับกับ ทุกคนอ่ะน้องทายบ้างนะคะเชิญค่ะ
ครับผมก็มีนนะครับผมรับบทเป็นเบสครับผมก็จะเป็นตัวละครที่ มีความฝันที่แบบว่าเป็นของตัวเองครับที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องการเรียนเลยแต่ซึ่งมีพี่เบลแล้วที่แบกครอบครัวเป็นความหวังของคุณแม่นะครับผมก็เป็นคนที่แบบว่ายังไงอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
คือชอบทำ YouTube หรือว่าเป็นเหมือนวัยรุ่นสมัยนี้ครับแบบชอบถ่ายอะไรลงเป็นคอนเทนต์ต่างๆครับผมแล้วก็จนพี่สาวเราได้ไปยุ่งกับสิ่งลี้ลับครับผมก็เลยต้องเข้ามาช่วยพี่สาว
ช่วยจริงไหม
ช่วยหรือเป็นภาระก็ไม่รู้
<laughs>
ครับผม ซึ่งเหตุผลที่เบลไปยุ่งกับสิ่งลี้ลับครับผมก็มาจากตรงนี้เนี่ยแหละครับ <laughs> โยงให้เรียบร้อยเลย
ครับผม
สามคนนี้เป็น ตัวต้นเรื่องใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตัวเปิดเรื่องและตัวต้นเรื่องอยู่ตรงนี้
ก็คือถ้าไม่มีพี่ก๊กก็คือแบบว่าเรื่องนี้ไปต่อไม่ได้
ใช่ครับพี่วันไม่ได้หลอกพวกเราหรอกครับผมแต่ผมไม่ได้พาไปหาพี่วันนั่นเอง
ก็จริงๆพวกเราสามคนก็เขาเรียกอะไรได้ตื่นเต้นเนาะเพราะว่าได้รับบทบาทที่มันค่อนข้างแบบว่าห่างไกลกับชีวิตจริงมากๆเลยแล้วก็
เรียนจบมาหลายปีแล้ว
ก็เรียนจบมาหลายอันนี้ก็เกี่ยวก็ส่วนหนึ่งแล้วก็ได้กลับมารับบทนักเรียนอีกรอบด้วยก็เหมือนได้ย้อนกลับไปใช้ชีวิตตอนสมัยแบบว่าเราแบบมัธยมจริงๆด้วยอะไรเงี้ยครับ
ลืมแนะนำตัวก๊กนะครับรับบทก๊อตครับผม
ครับผมอินทันรับบทซิลครับ
ไทเกอร์รับบทปายครับ
ครับผมเราสามคนก็จะเป็นแก๊งนักเรียนที่เป็นอีก gen หนึ่งครับผมก็ดูจากชุดนักเรียนแล้วก็กางเกงสีได้ครับผมจะคนละโรงเรียนกับพี่แบงค์เมื่อกี้ครับผม
ก็คือถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น gen ล่าสุดในเรื่องแล้วกัน
ใช่ ก็ถ้าใคร cap ทันใน teaser หรือว่า trailer นะครับก็จะเห็นอะไรที่มันแวบไปแวบมาเลยครับผม
ก็อาจจะแบบมี 2-3 คนอยู่ในนี้อะไรที่มันแวบๆนะครับผม
ครับผม กลับมาพูดกับเลยครับ
นั่งว่าง
เรื่องนี้ต้องทำงานกับ ทั้ง gen ใหม่แล้วก็ Gen
Y
Gen
Y กับอย่าถึง baby boomer นะคะ
ผม X ผมยัง X X ครับ คือ เวลาทำงานกับคือเรามีลูกวัยเนี่ยนะครับก็ใกล้เคียงกันก็จะทำงานกับเขาได้คือจะเรียนรู้จากพฤติกรรมของเด็กวัยรุ่นจากที่บ้านอยู่แล้วว่าเขาชอบอะไรเขาวิธีการพูดกันยังไงเขาวิธีการใช้ชีวิตยังไงอย่างเงี้ยแล้วก็จะพยายาม ปรับโดยการที่พยายามบอกน้องว่าน้องๆเสนอได้นะอยากมีอะไรจะเสนอเพราะว่าพี่อะวัยมันห่างกันเยอะมากแล้วนะแบบมันเป็นคนละ gen ลูก gen พ่อลูกเลยอ่ะก็เลยบอกว่าถ้ามีใครเสนออะไรเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าแบบนี้มันเป็นวิธีการพูดแบบนี้ของวัยรุ่นยุคนี้การคิดแบบนี้ก็สามารถนำเสนอได้เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเอาความคิดของเราเป็นหลักได้เพราะว่ามันที่โลกมันเปลี่ยนไปแล้วอย่างเงี้ยก็เลยพยายามบอกน้องๆอย่างนี้ก็ต้องทำการบ้านเยอะครับแล้วก็คือชอบที่น้องๆเขาทำการบ้านกันดีทุกคนเลยนะครับอย่างน้องอเล็กที่แบบ เล่นแบบโอ้โหร้องไห้แล้วไม่สามารถที่จะกลับคืนสู่สภาพปกติได้แล้วอะไรเงี้ยเขาว่าเขาเต็มที่กับการแสดงมากก็สนุกแล้วก็ดีใจที่ได้เจอกับน้องๆทุกคนครับ
จะเป็นหนังผีที่ทั้งมีทั้งดราม่าทั้งความสยองเพิ่มมากกว่าเดิมไหมคะ
ครับเรื่องความสยองนี่เต็มพิกัดแน่ๆครับที่ teaser นี่แค่ 20% เองนะครับไอ้ trailer นะ <laughs> เพราะว่าเราก็ดีไซน์เรื่องฉากสยองขวัญฉากน่ากลัวไว้เยอะมากนะครับส่วนเรื่องของดราม่านี่ก็จะเป็นสิ่งที่เราตั้งใจเสนอตั้งใจจะบอกสื่อสารถึงคนดูอยู่แล้วว่าการดูแลลูกการตั้งใจเรียนการที่จะมีความฝันจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันต้องแค่ไหนต้องทำขนาดไหนหรือว่าต้องทำยังไงที่มันจะพอดีพอดีและ balance กันได้ครับ
ค่ะแล้วให้ฝากหนังเรื่องนี้นิดนึงค่ะ
ครับ <laughs> ก็ฝากของน้องแบงค์นะฮะไม่ใช่ ครับฝากภาพยนตร์เรื่องพี่วรรณมาสอนนะครับเป็นภาพยนตร์สยองขวัญแนวเขาเรียกว่าดราม่า horror นะครับที่เป็นหนังผีที่คิดว่าจะให้มีอะไรบางอย่างที่จะสร้างคุณค่าให้กับสังคมแล้วก็คนดูได้คิดว่าน่าจะพอสมควรครับก็15 พฤษภาคมนี้พี่วรรณมาสอนครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะ
Welcome to Star Society.